อ่ะมาที่อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับที่เกริ่นเอาไว้เนี่ยนะครับ แม่เนี่ยบุกไปกราบอยู่หน้ากองทัพบกเลยนะครับเพราะว่าต้องการร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายที่ถูกซ้อมตายผ่านมาห้าปีคดีไม่คืบ นะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคนที่เกี่ยวข้องกับคดีก็หน้าที่การงานก็ตำแหน่งก็สูงขึ้นอีกนะครับเรียกว่าเลื่อนขั้นไม่มีหยุดพัก จากกรณีที่พลทหารยุทธกินันบุญเนียมอายุ ยี่สิบสอง ปีทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า สุราษฎร์ธานีเสียชีวิตระหว่างถูกจำขังที่เรือนจำมทบ สี่สิบห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หกสิบ ต่อมาศพของพลทหารยุทธกินันได้แข็งเป็นหินไม่ย่อยสลายปัจจุบันทางครอบครัวยังคงเก็บศพไว้ แต่เรื่องของคดีเห็นบอกผ่านมาจะครบ ห้า ปีก็ยังไม่คืบหน้านะครับยังไม่คืบหน้า วันนี้เนี่ยคุณแม่ก็คือนางเรนูหมดราคีแม่ของพลทหารพร้อมด้วย นายกนกทัศน์วชิระวิสิทธิพันธ์เพื่อนพลทหารได้เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาที่หน้ากองทัพบก เพื่อต้องการพบกับผู้บัญชาการทหารบกขอความเป็นธรรม โดยบางช่วงบางตอนได้ร่ำไห้ก้มกราบเอาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
วันนี้เดินทางมากับคุณแม่นะครับของ วันนี้เดินทางมากับคุณแม่นะครับของของของพลทหารนะครับยุทธกินันบุญเนียมนะครับวันนี้ก็ขอ ให้ท่านนายกท่านประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ท่านรองนายกนะครับช่วยหน่อยนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกนะครับทุกหน่วยนะครับช่วยเราหน่อยนะครับตอนนี้เราขอความเป็นธรรมจริงๆนะครับขอความเป็นธรรมจริงๆครับ นะครับขอด้วยนะครับขอขอพี่ๆสื่อมวลชนพวกเรา ครอบครัวของพวกเรานะครับอยู่ได้กับพี่ๆสื่อมวลชนมาตลอดนะครับเราพึ่งใครไม่ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนทั้งทั้งในในจังหวัดเนาะในอำเภอนะครับเราประสานงานใครไม่ได้เลยนะครับ
นี่นะครับ นางเรนูซึ่งเป็นแม่ของพลทหารยุทธกินันบอกว่าคดีผ่านมา ห้า ปีไม่คืบหน้าขณะนี้ยังอยู่ในชั้นไต่สวนฝั่งจำเลยไต่สวนมา ห้า ปีขึ้นศาลทหารมา สิบ ครั้งก็ยังไต่สวนไม่แล้วเสร็จเนื่องจากฝั่งจำเลยมีเอกสารไม่ครบบ้างจำเลยไม่มาศาลบ้างศาลสั่งเลื่อนไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้งนะครับไม่รู้ว่าประวิงเวลากันหรือเปล่าส่วนการไต่สวนฝั่งโจทก์ได้ไต่สวนไปแล้วเหลืออีกแค่หนึ่งปาก อีกทั้งในช่วงระหว่างที่คดียังไม่สิ้นสุด ผู้ต้องหา สิบเอ็ด คนที่เป็นนายทหารประจำการและพลทหารเกือบทั้งหมดถูกสั่งพักราชการแต่มีนายทหารหนึ่งนายที่มียศร้อยเอกนะฮะตำแหน่งขณะนั้นเนี่ยนะเป็น รองผบ.เรือนจำก็ได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกซึ่งเป็นการเลื่อนตำแหน่งในขณะที่ยังมีคดีความ ก็เลยมองว่าไม่เป็นธรรมกับครอบครัวนะครับคือบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคือช้ำใจเอาเดี๋ยวลองฟังคุณแม่หน่อย
ตั้งแต่ปีหกสิบแล้ว แม่มาศาล สองครั้งที่ผ่านมา ทางจำเลยมาขึ้นศาลไม่ครบศาลก็เลยไต่สวนไม่ได้เหมือนกับว่าเขาประวิงเวลาของเราอะค่ะ แล้วก็เวลามันนานเกินไปแล้ว เหมือนขนาดนี้แม่ต้องมาทุกครั้งมันก็ลำบากกับการเดินทางของแม่แล้วมาศาลแล้วพอมาถึงไม่ได้ขึ้นศาล มัน คิดดูว่ามันเป็นยังไงหัวอกของคนเป็นแม่แต่มันมีอยู่อีกคนก็เป็นรองผบ.เรือนจำในขณะนั้น ตอนนี้ยังทำงานอยู่และก็ได้เลื่อนยศขึ้นไปอีก เลยอยากรู้ว่าทำไมณเวลานี้เขายังได้ทำงานอยู่ทำไมเขาไม่พักราชการ ทางกองทัพ เขามองไม่เห็นเหรอคะคดีของเราอะมันยังไปไม่ถึงไหนเลย แม่มาทุกครั้งบางครั้งมาถึง คนโน้นมาไม่ครบคนนี้มาไม่ครบ แล้วเราก็เสียเวลาเราต้องทำมาหากินเราต้องเดินทางไกล ทุกคนต้องเข้าใจด้วย ทางการต้องเข้าใจด้วยคืออยากให้เรื่องนี้เสร็จสมบูรณ์โดยไว เพราะมันนานมากแล้วและอีกอย่างหนึ่งศพของลูกก็ไม่ได้เผาที
ไม่ได้เผาทีนะตอนนี้ไม่ได้เผา
ยังไว้ข้างคาอยู่เลยเพราะตั้งใจแล้วว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เสร็จแม่ไม่เผา ตั้งแต่
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องของพลทหารยุทธกินันเนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นข่าวกันมาเนี่ยนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย คุณแม่บอกว่าเนี่ยได้ไปเห็นสภาพลูกชายที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก่อนสิ้นใจร่างกายของพลทหารยุทธกินันมีบาดแผลกระจายทั่วบริเวณนอกจากใบหน้าแล้วก็ศีรษะที่บวมผิดรูปนะฮะยังมีรอยแผลฟกช้ำที่จมูกที่ตาที่หน้าผากที่ไหล่อีกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ใต้แขนทั้งข้างซ้ายข้างขวามีแผลถลอกปนเลือดอยู่ทั้งสองด้าน นี่นะฮะหน้าอกก็มีรอยถลอกปนเลือด คือมีแผลเต็มไปหมดคุณผู้ชมฮะ ก็ คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยก็คือซ้ายมือเนี่ยตอนปกตินะฮะตอนที่ยังไม่ได้โดนทำร้ายนะหน้าตาก็น้องก็หน้าตาดีคนหนึ่งแต่ว่าภาพขวามือเนี่ย คือหลังจากที่ถูกทำร้ายจนกระทั่งต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลนี่หน้านี่บวมมากนะครับบวมมากเลยนะฮะ ทีนี้ก็ภายหลังน้องก็เสียชีวิตลงนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ เออ อ่ะเรื่องนี้ เผลอแป๊บเดียวนี่ก็ผ่านมาห้าปีแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหนี่คดียังไม่สิ้นสุดนะฮะ คดียังไต่สวนกันไม่สิ้นสุดเลยคุณผู้ชมฮะ